แม่ซื้อมาเหรอ
อร่อยมากพี่ทุม
อืมขอบคุณค่ะอ๋อพี่ทุมซื้อมา
ใช่ค่ะ
พี่ทุมเขามีแต่ของ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเอากลับไปกินด้วยนะคะ
อร่อย
อืมคราวที่แล้วยังไม่ได้ให้
ไม่ไม่ค่ะ
ทิปพี่ทุมเลย
ไม่เอา
พี่นวดไป
นั่น
เห็นไหมเนี่ยมี คนนวดให้เห็นไหม น่ารักที่สุด แต่งหน้าไปนวดไป อืม massage you know massage Thailand เมื่อก่อนชอบสับสนระหว่าง massage กับมัสตาร์ด <laughs> มัสตาร์ดมัสตาร์ด
มัสตาร์ดคืออะไรอ่ะ
มัสตาร์ดกับไอ้นี่ปะ
ที่ขึ้น
มัสตาร์ดเหรอ
ที่ขึ้นจมูกไง
มัสตาร์ดคือคีไอ้นี่ปะซอสอะมัสตาร์ด
อ๋อมัสตาร์ด
ซอสที่กินกับพวกแบบพิซซ่าพวกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามัสตาร์ดคือนวดใช่ไหม
อืม
Hello say hi เวียดนาม เอางี้นะ เทคนิคการซื้อหวยอย่าซื้อเยอะสุ่มๆและดุ่มๆไป ห้านาทีเท่ากับจะลงไลฟ์แล้วเพราะว่าจะไป ซื้อหวยต่อ
อุ้ยตาย
พี่ทูมีเลขไหม
ไม่เล่น
อ๋อไม่เล่นหวยหรอ
ใช่ค่ะ
ดีจัง ดีจัง
เขารวยขนาดนี้
แต่ว่าต้องติดไว้นะพี่ทุมอย่างน้อยใบสองใบ อาจจะพลิกชีวิตเราได้ อย่างคราวที่แล้วเนี่ยหนูซื้อไปหมื่นหนึ่งหนูก็ถูกนะถูกมาสองพันค่ะทุนไปแปดพัน
ลอตเตอรี่เหรอ
วันนี้ก็หมื่นหนึ่งเหมือนเดิม
อ๋อเหรอ
ลอตเตอรี่นี่ไงเดี๋ยวโชว์ให้ดูเดี๋ยวไม่เชื่อ
เห็นแล้ว เราเห็นแล้ว
นี่ไง
อ่ะถ้าถูกถ้าถูกซื้อขนาด
แวะซื้อซื้อปกติคือซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์อยู่แล้วหงทองออนไลน์
เห็นแล้ว เอออ๋อหงทองใช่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 
ซื้อหงทองออนไลน์แต่ว่าเพื่อความมันไงมันต้องมีแบบติดติดไว้สักหน่อยเพื่อให้ได้ลุ้นแบบเฮ้ยกรุบกรุบอะไรเงี้ย
ติดสักหน่อย
เออเดี๋ยว ขอคิวตอนสี่โมงครึ่งนะเพราะหนูต้องไปขึ้นหวย ต้องไปขึ้นเงิน จะถ่ายจะหนูจะอยู่
คุยกับพี่ก่อน
หนูจะอยู่ได้ถึงแค่สี่โมงครึ่งนะคิวหนูอะ
อืมอืมอืมอ่ะ
ต้องไปขึ้นเงิน ก็คือบอกเขาเดี๋ยวเดี๋ยวดิวเขาด้วยว่าจะไม่เป็นพรีเซนเตอร์แล้ว คือจะซื้อหุ้นส่วนเลย หลังจากสี่โมงเย็น
อ๋อเหรอ
ใช่หลังจากสี่โมงเย็นก็คือ
โอเค
พี่อิง
ค่ะ
ต้องเรียกพี่อิงหรือพี่ฟ้า
พี่ฟ้าก็ได้ค่ะ
พี่ฟ้าพี่ฟ้าเอาเครื่องดื่มอะไรเอ่ยกาแฟนู่นนี่นั่น
ขอเป็นโอ้ยพี่ทุมขอเป็นสไปซ์ก็ได้ค่ะ
จะได้ตื่น
สไปซ์อะไรลูก
ถึงพริกถึงขิงอะสไปซ์
สไปซ์น้ำอัดลมอะนะ
ใช่ฮะกับน้ำแข็ง
อ่าฮะ แล้วแล้วพี่พี่เต้ยอะคะ
ถึงพริกถึงขิงดูดิกดเนอะตึงไหม
ใช่
นี่อเมริกาโน่ใช่
ตึงเนาะ
ข้างเนี้ยตึง
ไหมใส่น้ำตาลไหม
เนี่ยค่ะ
อือหือ
ไม่หวานเลยเนาะ
ขึ้นตาเลยอ่ะ
ไว้ในตัวเธอ
อ่า สุดยอด แต่ว่าซื้อหวยเนี่ย โอ้ย
โอ้ยวันนี้หวยออก
มีขยี้
ไปยี่นิดนึงค่ะ
ใช่
มีขยี้ด้วย
ยี่สิบสี่ล้านซื้อแล้ว
อ่า
อุ้ยมีแต่คนรวยอ่ะ
จะพูดอะไรนะเมื่อกี้ลืมละ ซื้อหวยต้องซื้อพอดีนะทุกคน อย่าซื้อแบบว่า ทำมาหากินดีที่สุดนะคะ ทำงานอะไรเงี้ย อย่าไปซื้อแบบโหบางคนมีเจ้ามงเจ้าแม่ให้หวยก็ซื้อกันสะบักสะบอมนะ พอหวยออกมานั่งกินมาม่าไม่เอา อย่าเอาแบบพี่ฟ้านะ พี่ฟ้าคือ มัน มันเขาเรียกว่ามันเป็นความชอบในหนึ่งเดือนจะมีสองรอบที่จะได้ ได้ใช้เงิน อย่าเอาแบบพี่ฟ้านะจ๊ะ สวยเนาะ
เวลา
นั่นมันแค่มีคิ้วเอง ไม่ฝันเลย ตั้งแต่กินยารักษาซึมเศร้า ก็คือหลับสนิทตลอดคืน
ไม่ฝันเลย
ใช่ ไม่ฝันเลย มีเลือนลาง แต่หลังๆเนี่ยฝันเห็นงูบ่อย ออกมาจากชักโครกบ้าง แบบอยู่ในทุ่งนาบ้าง อันนี้เรื่องจริงนะแม่ ฝันจริงๆนะ
ช่วงนี้เหรอ
ใช่ ฝันเห็นงูบ่อย
อุ้ย
มันทำท่าจะเข้ามานี่หนู หนูก็เลยขู่ ขู่กลับเลย
เราคุยยังไงอ่ะ
ก็แบบ
อ๋อ
ใช่ มันในฝันกำลังเลื้อยออกมาจากโคก ไม่ออกมาจากชักโครกใช่ไหม
อืม
เขาบอกว่าถ้าฝันเห็นงูมันคือเนื้อคู่แต่เรายังไม่พร้อมไง เราเลยขู่กลับ กลับไปก่อน
อ๋อก็คือขู่กลับ
ใช่ขู่กลับ
แต่
งูเลยบอกโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ ไปละ อย่างนี้
แต่ก็ต้องสแกนเข้าตึกใช่ไหม
กดเน้น
ตายเลยคุณทุม
ๆ เน้น
คุณทุมสู้มาก
แข็งใช่ไหมคะ เพราะว่าเส้นมันตึง อ้าว อ้าว อืม งูมันเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามา เราเลยบอกอย่าเพิ่งเข้ามาเข้ามาเข้ามา ฝันที่ไม่กล้าฝัน หรือว่างวดนี้จะมีแปด งูคือแปดป่ะ
ๆกูคืออะไรพี่ถุง ใช่งูคือแปด แปดเหรอ
เอาละ
เหรอ
งูมันต้องเป็นแปด
พี่ปอนรอด งูแปด
เอาแล้วไง
อุ๊ย
แปดอะไรดีละทีเนี้ย
ถ้ามันมีล่ะถ้ามันขึ้นมาล่ะ ถ้าเลขมันมา
ไม่เล่นแล้วนะ เอาดีๆ
ถ้ามันมาล่ะ
โอ้ ย พี่ถุง
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
อ้าว อืม
เส้นเหรอ
ใช่ค่ะ
ผ่อนผ่อน
อ้าว
ผ่อนต้องผ่อน ไม่แต่แต่แต่พี่ทุมมันนวดแต่แต่อยู่ก็ต้องผ่อน
ถามจริง
ผ่อนว่าชิล
อืมต้องผ่อนอีก
ผ่อนเราต้องบอกว่าชิล
สบายอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วแจก
มองมองมองให้หน่อยดิ
ตก
อันนี้คือพี่ยิ้มนะคะเป็นช่างแต่งหน้าระดับ
ระดับ
ต้นๆของประเทศไทย
ระดับไหนเนาะ
เป็นช่างแต่งหน้าประจำของ
พี่แอ
พี่แอฟนะคะแล้วก็พี่ชมพู่อารยาใช่ไหม
อุ้ย ก็
เห็นบ่อยมาก
ด้วยก็สลับกับพี่ป้อมอย่างเงี้ย
เพราะว่าเป็นคนเลิศคนเก๋เนาะ
กินไหลน้ำจะกินน้ำไหน
เอาเอาน้ำไหน
จะเอาเป๊ปซี่หรือจะเอาสไปร์
ช่างแต่งหน้าสตรีแล้วนะอยู่ไม่นิ่ง
อะไรนะ
ขอบคุณครับ
พี่ทุ่มต้องช่วยน้องแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องถ่ายกับมงด้วยใช่ปะ
วันนี้มีรีวิวอะไรอีกปะ
อ่ะ มีเหรอ พอแล้วมั้ง
ไม่ปางไม่มาใช่ไหม
ไม่มาอ๋อถ่ายไปแล้วเมื่อคืนเมื่อคืนถ่ายงานลองชุดกันจนถึงห้าทุ่มนู่น
อ๋อเหรอ
ใช่ ช่วงนี้ก็เตรียมตัว ขอดึงหนวดหน่อย ยาวเกิน หล่อเนาะ นี่สาขาย่อยนะไม่อยากจะให้คิดถึงสาขาใหญ่
อยากให้ดูสาขาใหญ่ของช่าง
อ๋อ ไว้ของช่างเลยเหรอ
อืม
แรงมาก
พูดไปเรื่อยฉันก็พูดไปเรื่อย
เธอเหรอ
เอาให้ขำให้มันมีเรื่องพูดไงเธอ
ให้มีเรื่องมีราวเมามอย
เออ
อื้อหือดังกรึดเลยอ่ะเมื่อกี้
เธอจุ่มเลนปะหยิมไม่จุ่มเนาะ
หึ
อะไรนะ ไม่ใส่เลนเหรอ
ได้แล้ว
เล่นอะไรหรอ
เนี่ย
ขอร้องเลยอ่ะทุกคนไปช่วยกันกดโหวตด้วยนะจ๊ะ ที่เพจ Miss Grand International Thailand ถึงแม้ว่าเราจะขึ้นอันดับหนึ่งแต่เราอย่าชะล่าใจ
นางนางไม่รู้จะใส่อะไรละ ว่าจะให้นางใส่เฟซลุกอยู่ แต่นางแบบ
แล้วจุ่มหลัง
โหวตกันให้นิ้วเบียด
จุ่มหลัง
มันไม่เลอะหรอ
ก็นิดหน่อยแต่ก็เชิดใส่ ไปรีทัชเอา
เอ้า
ปิดละ
ห้านาทีของเราบัตรเท่ากันใช่ โหวตจนโดนบล็อกเอ็นดูมาก นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
วันนี้ถ่ายยาวๆคิวถึงสามทุ่ม
ฮะ
เขาบอกอะ ใช่ปะ
ดุจัง
พี่เต้ย คิวถ่ายเราถึงกี่โมงอะ
ในตารางเขาบอกให้หกโมง
อ้าว
ใช่
ชื่นใจ
เราก็ต้อง
เราต้อง
ทำเวลา
professional เสร็จภายในเวลา
แล้วไอ้ปางมันบอกหนูสามทุ่ม
พักก่อน
อยากจะ อยากบล็อกเฟซมันว่ะ
ปังอยู่ไหนอะ
ไอ้ปางเนี่ยเริ่มไม่ชอบมันละ
กำลังมา
ปังอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
ปังอะ
รอบที่แล้วถึงกี่โมง
สี่จ้าอุ้ย
สี่ แล้วเมื่อวานถ่ายงานคูโบต้า
อ๋อ
งานคูโบต้าเลยถามว้าย
ไม่ใช่กูแล้ว
ไม่บอกเท่ากับ เซอร์ไพรส์เท่ากับหลุดจบ รู้หมด ก็ยังเข้าได้เรื่อยๆนะคะพรีเซนเตอร์เนี่ยต่อแม้ว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าเรา จะยังเหลือที่ว่างอยู่ไม่มากแต่ว่าทีวีตู้เย็นหม้อหุงข้าว รถไถรถแต๊กรถยนต์ก็เข้าได้พรีเซนเตอร์ หลังจากกลับมาจากอินโดเจอกัน นี่พูดตรงๆว่านี่อยากได้พรีเซนเตอร์นี่มากเลยอะไมโครเวฟ
ได้ปะ
แล้วตอนนี้ผมสุขภาพดีแล้วพรีเซนเตอร์ผมก็เข้าได้นะจ๊ะ
มันเหมาะสมนะ
ว่างจ้า คอนแทคเลนส์ก็เข้าได้นะจ๊ะว่างจ้า ใช่ปะ
ล่างนิดนึง ลองล่างนิดนึง
โอ้ยเน้นเน้น
โอ้
มาร์กใต้ตาได้อยู่ยังไม่มีเข้า
สุด
แจ๊กเจ็บใจจากจิ้มจิ้มจ้าแจ็คจึงอยากจะจก บ่ายสองละ ซื้อหวยทันปะ ชิงชาพาตัวแต่แปดสี่หกสวยอะ
เนาะ
อืม
ได้มาจากไหน
อยู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ชอบ
น้องมองตรง
แปดสี่หก เลขมันจะค่อยๆผุดเข้ามาเรื่อยๆตราบใดที่ยังไม่บ่ายสาม
แฟนๆซื้อกันใหญ่แล้วนะตอนเนี้ย
คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ
อยู่ในหัวตลอดเวลา
อาราบิกา อันแล้วเหรอ เอาดีๆ ทุกคนเดี๋ยวพี่ฟ้าลงไลฟ์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยๆคุยกันใหม่นะคะ ก็จะต้องรีบละ นะ รีบไปเก็งหวย <laughs> ไปละ บ๊ายบาย